สวัสดีครับ มาพบกับส่วนสุดท้ายของ MEC กันแล้วนะครับ ในส่วนนี้คือ C หรือที่เรียกว่า Channel line นะครับ ในคลิปนี้ผมจะบอกถึงประโยชน์ของ Channel line ซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับ 1. สามารถอ่านเทรนด์ได้ทันที เนื่องจากการที่อ่านเทรนด์ได้ทันทีนั้น เราสามารถที่จะทิ้งความลังเลในการซื้อขายจากการเข้า buy หรือ sell ได้อย่างสิ้นเชิงครับ เพราะยังไงตอนที่เป็นมือใหม่ สิ่งที่ทุกคนมักจะทำผิดพลาดก็คือ อยากได้กำไรทั้งขาขึ้นและขาลง โดยที่ไม่สนใจเทรนด์หรือระบบของจริง
และนี่เป็นภาพตัวอย่างจาก Channel line ขาขึ้นหรือ Up Trend นะครับ เห็นไหมครับว่าแค่เราตี Channel line ขาขึ้น ก็สามารถรู้ได้เลยว่าจุดนี้เป็น Up Trend ของ Time Frame นั้นๆใช่ไหมครับ และในกรณีขาลงก็เช่นกันครับ แค่เราตี Channel line ขาลงแบบนี้ เราก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าใน Time Frame นั้นเป็น Down Trend หรือขาลงใช่ไหมครับ อย่างที่2นะครับ สามารถรู้ทันทีว่าตอนนี้เรทราคาอยู่ในโซนราคาสูง หรือว่าโซนราคาต่ำครับ จากภาพที่เห็นนะครับ นี่เป็นภาพตัวอย่างจากกราฟขาขึ้นหรือ Up Trend นะครับ จุดด้านล่างนี้คือโซนราคาต่ำหรือโซนราคาถูกนะครับ และจุดด้านบนคือโซนราคาสูง หรือว่าโซนราคาแพงครับ และต่อมาคือภาพตัวอย่างของ downtrend หรือเทรนขาลงนะครับ จุดด้านบนคือโซนราคาสูงครับ และจุดด้านล่างสุดคือโซนราคาต่ำหรือว่าราคาถูกนะครับคำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดไหนคือโซนราคาสูง หรือจุดไหนคือโซนราคาต่ำคำตอบนั้นง่ายมากเลยครับ เราก็แค่หาจุดกลับตัวของ time frame นั้นๆ เช่น up trend เป็น down trend จุดนั้นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของ down trend หรือจุดเริ่มต้นของโซนราคาสูงนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างจากกราฟราคาจริงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตี channel line ขาขึ้นให้ดูนะครับ ในกรณี up trend เมื่อตี channel line ขาขึ้น ให้หาจุดเข้า buy ที่จุดพักตัว จุดนั้นจะเป็นจุดซื้อขายที่ดีที่สุดครับ ซึ่งจุดพักตัวที่ว่าก็คือ จุดที่ชนกับขอบล่างของ channel line นั่นเองครับ อย่างเช่นจุดประมาณ 3 จุดนี้นะครับ และประโยชน์ข้อที่ 2 อย่างที่ผมกล่าวไปนั้นก็คือ สามารถรู้ทันทีว่าตอนนี้เรทราคาอยู่ในโซนราคาสูง หรือว่าโซนราคาต่ำทุกคนเคยได้ยินคำพูดในตลาดบ่อยๆใช่ไหมครับว่าให้ซื้อในตอนที่ราคาถูก และให้ขายในตอนที่ราคาแพง ซึ่งมันบ่งบอกถึงหัวใจหลักของการเทรดได้ดีเลยครับ ในส่วนที่เป็น C หรือว่า Channel line นั้น จะทำให้คุณรู้ได้เลยทันทีว่าโซนไหนคือโซนราคาถูก ที่คุณควรจะ buy และโซนไหนคือโซนราคาแพงที่คุณควรจะ sell นะครับ สรุปได้ง่ายๆเลยว่า ถ้าเป็น Channel line ขาขึ้น และอยู่ในโซนราคาถูก ก็พยายามรอหาจุดเข้า buy และพยายามไม่เข้า sell นั่นเองครับ ถ้าอยู่ในโซนราคาแพง ก็พยายามรอเพื่อหาจุดเข้า sell นะครับ แต่กรณีที่ว่าถ้ามันอยู่ในราคาแพงแล้ว ต้องการจะ buy pip ที่เราคาดหวังได้ก็จะไม่เยอะนะครับ วิธีหาจังหวะในการเข้า buy นั้น เราควรจะรอให้เรทราคาอยู่ในโซนราคาถูกเท่านั้น ถึงจะ buy ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตีเส้นโซนราคาสูงกับโซนราคาต่ำให้ดูนะครับ ด้านบนนี้คือโซนราคาสูงครับ ส่วนด้านล่างคือโซนราคาต่ำนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะ buy เราก็แค่รอให้เข้าสู่โซนราคาถูก หรือว่าโซนราคาต่ำก่อนนะครับ ถึงจะเข้า buy ได้ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ต่อมาผมจะสาธิตวิธีการตี Channel line แบบขาลง หรือว่า downtrend นะครับ แล้วก็ตีแบบนี้นะครับ ส่วนจุดซื้อขายในการเข้า sell ก็ทำตรงกันข้ามกับการเข้า buy เลยครับ แต่ว่าวิธีการเดียวกัน ซึ่งก็คือ รอให้ rate ราคามาชนกับขอบ channel line ด้านบนแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้า sell ได้นะครับ อันนี้แค่เบื้องต้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า ยิ่งโซนราคาอยู่ในโซนราคาต่ำเท่าไหร่ เราสามารถ sell ได้ แต่ว่า pip ที่ได้ก็จะได้น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นการคุม lot size หรือความเสี่ยง ก็สำคัญนะครับ ต่อมาผมจะสาธิตวิธีการตี Channel line ซึ่งลำดับความสำคัญจะไล่ไปจาก 1 2 3 ถ้าทุกคนใช้วิธีที่ 1 แล้วยังไม่ได้ผล ก็ให้ไปใช้วิธีที่ 2 และ 3 ตามลำดับนะครับ งั้นเรามาดูวิธีการตี Channel line แบบแรกกันเลยนะครับ ผมจะขอทบทวนจากเดิมที่0อีกครั้งนะครับ วิธีการตีคือถ้าสมมุติว่าเป็นขาขึ้นแบบในกราฟนี้ ให้หาจุดล่าง 2 จุด และจุดบน 1 จุด เพื่อกำหนดระยะของกรอบ Channel line และถ้าเป็นขาลงก็ทำตรงกันข้ามเลยครับ แต่ในกรณีนี้คือขาขึ้นก่อน ก็คือการผูกบนและล่างนะครับ 2 จุดแบบนี้ แล้วก็บน 1 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ดูนะครับว่า 2 จุดไหน ก็เป็นประมาณโซนนี้ครับ 1 จุด 2 จุดนะครับ แล้วก็จุดบนอีก 1 จุดนะครับ แค่นี้เราก็สามารถตี Channel line ขาขึ้นได้ แบบกำหนดระยะของกรอบได้แล้วนะครับ และในกรณีที่ 2 นะครับ ถ้าทำแบบกรณีแรกแล้ว Channel line เกิดชันไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยองศาที่ดีที่สุดของ Channel line จะอยู่ที่ 45 องศา เราก็จะตีจุดที่ 2 กับ 3 แทน เพื่อให้มันเกิดองศาที่ดีกว่านะครับ แบบนี้ครับ สมมติว่าเราตีจุดแรกและจุด2เนี่ยไม่ได้แบบนี้นะครับ เราก็จะตีจุด 2 กับ 3 แทน เพื่อให้เกิดองศาที่ดีกว่าแบบนี้ครับ จะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ และนี่คือกรณีแบบที่ 2 นะครับ และสุดท้ายในแบบที่ 3 นะครับ ถ้าตีแล้วยังดูไม่เกิดเป็นเทรนหรือไม่ make sense เนี่ย เราจะตีโดยให้อยู่ใกล้กับ EMA 200 มากที่สุดครับ แบบนี้นะครับ เส้นสีแดงนี่คือ EMA 200 นะครับผม เราก็ใช้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงในการตี Channel line ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่คือขาลงนะครับ และในขาขึ้นก็เช่นกันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เหรียญราคาตกกลับมาชน EMA 200 เราก็ทำการตี Channel line ที่จุดจุดนั้นครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้จุดที่ 1 จุดที่ 2 นะครับแบบนี้นะครับผม ก่อนที่จะตกกลับมา แล้วเปลี่ยนเทรด
ก็จบไปแล้วนะครับ ในการอธิบายส่วนของ C หรือ Channel line ทุกคนลองนำไปฝึกตีให้ชำนาญกันนะครับสำหรับในท้ายเดือน week ที่ 4 นี้ จะเป็นการนำทุกอย่างมาผสมผสานกัน เพื่อให้เกิดระบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ